ก็ผมบอกแล้วไงรัฐบาลโจรเนี่ยมันจะสามัคคีกันตอนปล้นพอตอนแบ่งสมบัติเนี่ยมันจะทะเลาะกันไอ้ตอนที่มันอห่อหมกที่จะแก้รัฐธรรมนูญมันก็จับมือกันไงพอเจอกระแสต้านเยอะๆต่างคนต่างไปก็ปัดกันไว้ไม่ใช่ของกูนะ พอมีปัญหาปั๊บก็โบยกันไปโบยกันมาก็ผมบอกแล้วไงรัฐบาลโจรเนี่ยมันจะสามัคคีกันตอนปล้น พอตอนแบ่งสมบัติเนี่ยมันจะทะเลาะกันไง
เออใช่ใช่
อันนี้ก็เหมือนกันแหละไอ้ตอนที่มันอห่อหมกที่จะแก้รัฐธรรมนูญมันก็จับมือกันไง
อ่า
พอเจอกระแสต้านเยอะๆก็ต่างคนต่างไปก็ปัดกันไว้ไม่ใช่ของกูนะกูไม่คนนำนะอะไรเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติ
แต่ที่เพื่อไทยพูดอ่ะ
เออ
คุณเทพไทยคิดว่าจริงไหมที่ทางเพื่อไทยเขาบอกว่าพรรคร่วมรัฐบาลพรรคใหญ่พรรคนึงนั่นแหละที่เป็นคนเสนอมา
คือผมว่าพรรคเพื่อไทยอ่ะคิดเองทำเองเรื่องนี้นะ
อ๋อ
เออ
เพราะว่าเราดูจากการท่าทีของอาจารย์ชูศักดิ์ ศิรินิลซึ่งนำเรื่องนี้นำเสนอเขาต้องการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องประมวลจริยธรรมของนักการเมืองซึ่งพรรคอื่นก็ไม่ได้เดือดร้อนเท่ากับพรรคเพื่อไทยเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยอย่างน้อยคุณอุ๊งอิ๊งนายกรัฐมนตรีเนี่ย
อืม
โดนจองกฐินไปเยอะมาก เรื่องประมวลจริยธรรมเนี่ยเพราะถ้าว่าแก้รัฐธรรมนูญตรงนี้ทันเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้คุณอุ๊งอิ๊งก็รอดไปด้วย
อืม
ก็เลยพุ่งเป้าไปที่แก้ประเด็น
จริยธรรมเลย
จริยธรรม แล้วก็เลยทำให้ มีการผลักดันเรื่องการแก้รายมาตราขึ้น
มาตรา
ก็เลยเป็นที่มาของกระแสต่อต้าน